มาเล่มี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงอีกแล้วนะคะไฮโซม่านฟ้าค่ะผันตัวไปเล่นการเมืองหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะไฮโซม่านฟ้าเนี่ยได้บอกว่าเรียนจบมาทางด้านนี้จริงค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องทำงานการเมืองเท่านั้นนะคะ และก็ยอมรับค่ะว่ามีคนเนี่ยมาทาบทามให้เล่นการเมืองเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ และวันอังคารที่ 8 มิถุนายนนะคะ ที่โรงพยาบาลด็อกเตอร์ซีเนียร์ค่ะไฮโซม่านฟ้านะคะได้ร่วมงานสูงวัยสู้ภัยโควิด -19 ค่ะ เป็นหน่วยบริการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ในสถานดูแลผู้สูงอายุภาคเอกชนค่ะ และผู้สูงอายุในชุมชนทั่วกรุงเทพมหานครอีกด้วยค่ะ
ข่าวว่าเราเป็นคนนำทีมแพทย์มาฉีดที่นี่ที่แรกเลย
ใช่ค่ะที่นี่นะคะจะเป็นที่แรกที่เป็นความร่วมมือนะคะระหว่างสมาพันธ์นะคะสถานประกอบการเพื่อสุขภาพแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขค่ะบวกกับกรมการแพทย์ของกทมนะคะแล้วก็เราได้จัดเขาเรียกว่าวัคซีนเคลื่อนที่มาฉีดที่ดร.ซีเนียร์เป็นที่แรกนะคะ
แล้ววันนี้ได้ฉีดไหมคะ
วันนี้กำลังจะได้ฉีดค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ฉีดเลยนะคะมัวแต่วุ่นๆตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปฉีดค่ะ
เราตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะเพราะโดยปกติเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้วค่ะก็มีความตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเชื่อมั่นในวัคซีนค่ะ
อ่ะ แล้วได้มีการเตรียมตัวอะไรก่อนมาฉีดไหม
ค่ะ เห็นเขาบอกว่าตอนแรกต้องทานน้ำเยอะๆเนาะแล้วก็ต้องความดันปกติด้วยแต่เมื่อกี้วิ่งมาตลอดก็อาจจะต้องรอความดันลดลงนิดหนึ่งก่อนนะคะถึงจะฉีดได้
แล้วเห็นแบบมันชอบมีข่าวดราม่าเกี่ยวกับวัคซีนอย่างเงี้ยเรากังวลไหมคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวไม่กังวลเลยค่ะเพราะว่าวัคซีนเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีขั้นตอนมีเกณฑ์นะคะแล้วก็ถ้า ใครนะคะที่มีคนที่คุณรักนะคะสามารถนำ มาฝากเราได้ที่ดร.ซีเนียร์นะคะแล้วก็ดิฉันม่านฟ้าจะเป็นคนหาวัคซีนให้คุณเองค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเราทำให้ผู้สูงอายุก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราให้ผู้สูงอายุก่อนแล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลที่อยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วด็อกเตอร์ซีเนียร์เนี่ยเป็นธุรกิจหนึ่งของเราไหมหรือว่า
ใช่ค่ะธุรกิจดร.ซีเนียร์เนี่ยต้องบอกว่าเปิดดำเนินการมาได้ประมาณสักพักสักระยะหนึ่งแล้วอะนะคะแล้วก็ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องอะนะคะในเรื่องของผู้สูงอายุตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด13ล้านคนแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็แบ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ย 1.5 ล้านแล้วค่ะแล้วก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็ถือว่าเป็นอันดับ2ของเอเชียแล้วนะรองจากสิงคโปร์นะคะและธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าสนใจในหลายๆรูปแบบนะคะแล้วก็ตอนนี้คนจะให้ความสนใจกับการแพทย์ของประเทศไทยมากขึ้นนะคะ
เราลงทุนไปเยอะไหมคะ
พอสมควรค่ะพอสมควร
แล้วหลายคนสงสัยว่าทำไมเราเนี่ยได้มาฉีดวัคซีนก่อน
เส้นสายต้องบอกว่าไม่มีนะคะคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะในขั้นตอนที่ทำเนี่ยทั้งทางสมาคมเองทั้งทางสมาพันธ์เองในรวมถึงกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะทุกคนมีการทำงานร่วมกันนะคะ
อืม
ก่อนที่เราจะได้วัคซีนมาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มเปราะบางนะคะของกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเป็นลำดับแรกนะคะทางสมาคมสมาพันธ์ของเราเนี่ยก็ได้ดำเนินการประสานงานเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน
แล้วนอกจากผู้สูงอายุแล้วเรามีแคมเปญต่อไปว่าจะเป็นกลุ่มไหนต่อไหมคะ
ก็หลังจากนี้ก็คงต้อง ขอกระจายแบบปูพรมของผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเปราะบางก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทางกระทรวงทางกทมค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าตอนนี้ต้องมีการกระจายไปฉีดในแบบชุมชนด้วยนะคะซึ่งมีจำนวนเยอะมากพอสมควรค่ะ
อ๋อเรามีการปูพรมลงไปฉีดในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วสำหรับคนที่เขาอยากติดต่อเข้ามาฉีดอย่างเงี้ยต้องทำยังไงคะ
ค่ะก็ถ้าใครที่อยากได้วัคซีนนะคะก็สามารถ มาพักรักษานะคะหรือว่ามาอยู่ที่ศูนย์ดูแลดร.ซีเนียร์ได้นะคะทางเราจะสามารถจัดหาวัคซีนให้คุณค่ะแล้วก็ช่วยดำเนินการในเรื่องต่างๆในด้านวัคซีนนะคะ
กลัวดราม่าไหมคะยุ่งเกี่ยวกับวัคซีนนะ
ไม่กลัวค่ะดราม่าไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าเรามีจิตใจทำเพื่อผู้สูงอายุเนาะไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองนะคะแล้วก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ควรนึกถึงเป็นอันดับแรกเพราะเขาติดเชื้อง่ายมากนะคะแล้วก็เวลาเชื้อลงปอดเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยง
ใช่มีความเสี่ยงสูงลง
ใช่ในการเสียชีวิตอะนะคะค่ะ
ได้ข่าวว่าเราจะลงเล่นการเมืองด้วยใช่ไหมคะ
ณตอนนี้น่าจะยังค่ะน่าจะยังค่ะ
แล้วมีคิดไว้ไหม
ยัง อาจจะคิดไว้นิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวต้องมารอลุ้นว่าจะเล่นหรือเปล่าต้องมารอดู บทบาทหลังจากนี้ก็คงชัดเจนในเรื่องของการผลักดันขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของผู้สูงอายุทั้งหมดนะคะแล้วก็กลุ่มเปราะบางที่เราต้องดูนะคะ
คือตอนนี้เราเน้นเรื่องผู้สูงอายุเป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยค่ะเราชอบเรารักผู้สูงอายุค่ะ
โควิดระลอก3เนี่ยกระทบกับธุรกิจเราบ้างไหมคะ
ก็อาจจะกระทบบ้างเหมือนธุรกิจอื่นๆอะนะคะแล้วก็แต่ว่าด้วยที่บอกไปว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมีการเติบโตค่อนข้างสูงอะนะคะบางทีก็ก่อนหน้าเนี้ยอาจจะมีผลที่ตอนที่ภาครัฐมีนโยบายให้เราปิด นะคะไม่ให้เราเปิดเนาะก็อาจจะมีบางศูนย์ที่เขากระทบก็อยากให้ภาครัฐอาจจะมีนโยบายเยียวยานะคะในเรื่องของสถานประกอบการผู้สูงอายุด้วยอะนะคะ
อืม แต่เรามั่นใจว่าเมื่อได้รับวัคซีนแล้วสถานการณ์จะทั้งหมดจะดีขึ้นใช่ไหม
อาแน่นอนค่ะจะดีขึ้นค่ะ
แล้วการที่เรามาอยู่จุดๆเนี้ยทำให้คนมองว่าเราเป็นนางฟ้าของผู้สูงอายุเลยเรา
ค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็น้อมรับค่ะน้อมรับฉายานี้ค่ะแล้วก็ตั้งใจแล้วก็จะมุ่งมั่นในเรื่องผู้สูงอายุค่ะทำให้เขาได้รับสิทธิ์ที่ควรจะเป็นของเขาค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้เห็นเขาพูดถึงคนคุยของเราอยู่ในแวดวงการเมืองอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะตอนนี้ยังนะคะยังไม่มียังโสดสนิท
แต่มี แต่มีคนคุยใช่ไหม
มีคนคุยบ้างค่ะมีคนคุยบ้างค่ะ
แล้วเราจะมีอะไรฝากถึงพวกผู้สูงอายุในช่วงนี้ไหมคะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากนะคะช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดค่อนข้างหนักนะคะ การใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของการเว้นระยะห่างยังถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดค่ะนั่นก็คือการฉีดวัคซีนนะคะเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่นะคะทำให้เราสามารถระงับเชื้อไวรัสโควิด19ได้ค่ะ
หมดเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา1 ทุ่มตรง สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook IG ของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ และวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ